สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลังเลขออกนะครับละ อ่าเฮาก็มาเบิ่งว่าสูตรใด อ่าผ่านแน่สูตรใดหลุดแน่นะครับละ อ่าก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับละ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น อ่า เอฟ ซี สำหรับงวดนี้ก็พ่อน้อยก็กลับ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี อะไรนะครับเนาะอ่าสำหรับงวดนี้ก็หลุด อ่าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะอ่าเฮา อ่าก็เฮ็ดเต็มที่แล้วนะครับเนาะผมก็ทำหน้าที่เต็มที่ของผมแล้วนะครับเนาะ อ่าเพื่อจะนำเสนอ อ่าทางด้านตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะเฮาก็มาเบิ่ง ว่าสูตรใดที่ควรจะตามในงวดต่อไปนะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ อ่าเข้าตรงๆอยู่แต่ว่าก็เจาะบ่เข้านะครับเนาะเจาะบ่ถูก แต่ว่างวดนี้อ่าเฮามาเบิ่งนะครับเนาะ เลขที่ออกอ่าในมื้อนี้นะครับเนาะนี่ครับงวดประจำวันที่หนึ่ง อ่าเมษายน นี่คือเลขหมุนอ่าครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับเนาะ เอฟ ซี อยากได้ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะนี่ครับ อ่านี่คือเลขล่างนะครับเนาะที่ออกไปเก้าศูนย์แล้วก็รางวัลที่หนึ่งแปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับ อ่าออกไปที่ แปดหนึ่ง งวดที่ผ่านมา อ่าที่เฮาเน้นไปก็ที่มีแปดหนึ่งอยู่นะครับเนาะงวดที่ผ่านมาแต่ว่า อ่าก็ข้ามมาออกงวดนี้นะครับเนาะ สำหรับงวดนี้อ่า สูตรของเฮาก็ พลาดไปนะครับเนาะพลาดไป อ่าเลขดับก็หลุดนะครับเนาะก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเนาะกับผมก็พยายามที่ เฮ็ดให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภอยู่แต่ว่า มันก็อยู่ที่ดวงนะครับเนาะอยู่ที่ดวง นี่ครับ สูตรที่เข้าหลักสิบก็ ก็คือสองสูตรนี้ที่มีเลขแปดนะครับเนาะนี่ครับ เพียงแต่ว่า เลขแปดมาติดเลขดับก็น่าเสียดายนะครับเนาะนี่ครับ เลขแปดมาโดนเลข เลขดับสูตรนี้ หลุดนะครับเนาะนี่ครับสูตรนี้หลุดนี่ครับ กราบขอโทษขออภัยนี่ครับอ่า ก็คือทิมเลยสูตรนี้นะครับเนาะเอาทิมเลยนี่ครับ ก็ที่เหลืออยู่สองสูตรนะครับเนาะ อ่าสูตรนี้ทิมเลยนี่ครับแล้วก็สูตรนี้ก็หลุดนี่ครับมาเลขดับเบิดเลยงวดนี้นะครับเนาะก็น่าเสียดายนี่ครับขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายมันก็บ่ค่อยเป็นแบบนี้ นะครับก็โดนๆก็มีเที่ยนึงที่ว่า อ่าเลขดับมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยแบบนี้ก็บ่ค่อยมีนะครับเนาะนี่ครับโดนๆมาเที่ยนึงแบบนี้นะครับเนาะ ก็มีเขามีหลุดแต่ละสูตรนะครับเนาะนี่ครับ อ่ามาแบบนี้ งวดนี้นะครับเนาะดับทั้งหลัก สิบและก็หลักหน่วยนี่ครับดับเอาบ่อยู่นะครับเนาะนี่ครับ แต่ว่าหลัก หน่วยเฮาสูตรที่เขาอ่าสูตรที่เขาก็มีอยู่สองสูตรนี่ครับ ที่มีเลขหนึ่ง มีอยู่สองสูตรนี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมทาสีให้เบิ่งครับละ สูตรที่เขานี่ครับ เขาหลักหน่วยนี่ครับมีอยู่สองสูตรสองสูตรนี้หลุดครับละ สองสูตรนี้หลุดนะเข้าอยู่สองสูตรนี่ แล้วก็หลักสิบก็ที่เขาอยู่สองสูตรนี่ครับละนี่ครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาตามเบิ่ง สองสองสูตรงวดต่อไปนะครับละ ว่าเขาจะได้ตัวใดระหว่างหลักสิบและหลักหน่วยที่เขาผ่านในงวดนี้นะครับละอ่านี่ครับ งวดต่อไปจะได้ตัวใดนะครับละ อ่าก็มีสูตรที่เขาอยู่แต่ว่าตัวชนงวดนี้ บ่มานะครับละห้ากับหกไม่มาเลยนี่ครับมาหกไม่มาเลย อ่ากราบขอโทษขออภัยที่หลายๆครั้งนะครับละแล้วก็ หลักร้อยกับบ่มาเนาะหลักร้อยก็มาที่เลขสี่อ่า ออกที่ สี่แปดหนึ่งนะครับเนาะมาที่เลขสี่ อ่า เลขห้าเก้าก็ นี่ครับ ก็ไปออกห้าห้าเก้าอยู่เลขหมุนอีกแล้วงวดนี้นะครับเนาะนี่ครับ อ่านี่ครับห้าเก้าที่ติดตัวรองนะครับเนาะก็ไปอยู่ที่ อ่า เลขหมุนอีก แล้วก็ เลขเลขเด่นกับรุดงวดนี้นะครับเนาะ อ่าก็มีเขาอยู่นี่ครับสูตรนี้ ที่มีอ่าเลขหนึ่งแล้วก็เลขแปดนี่ครับตัวที่บ่ชนไผเลยนะครับเนาะมาตัวที่ไม่ชนนี่ครับ มาตัวที่ไม่ชนกัน นี่ครับเลขเด่น ตัวที่ชนไม่มาเลยนี่ครับ เลขสี่อ่ามาที่หลักร้อย นะครับ อ่าตัวสองสูตรนี้ เลขหนึ่ง ก็มีอยู่สูตรเดียวเลขแปดก็มีอยู่สูตรเดียวนะครับเนาะนี่ครับไม่ชนใครเลย อ่า กำลังชนพอพ่อเดี๋ยวกะผมกะมาชนซ้ำอีกเที่ยนึง นี่ครับเลขเด่นบน ก็มีอยู่สองสูตรนะครับเนาะถ้าเขาชนกันได้หลายสูตร อีกอย่างหนึ่งก็ กำลังส้นมองนี้ มาถึง มาถึงสามสูตร นี่ครับเลขหนึ่ง แล้วก็เลขแปดก็มาติดเลขดับเลขหนึ่งก็มาติดเลขดับพอดี ก็เลยเข้ากันเป๊ะเลยนะครับเนาะ ก็เลยไปน้ำกันลองซองเลยนี่ครับก็ขออภัย เอฟ ซี หลายๆงวดหน้าเฮาค่อย อ่า ตามกันใหม่นะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้และสูตรนี้ก็ทิมไปเลยนะครับเนาะก็สิเหลืออยู่สองสูตรนี้นี่ครับงวดหน้าเฮาใส่แค่แค่นี้เลขดับนะครับเนาะ อ่าดับหลักร้อยพัน อ่า กับว่าพันเลยครับอ่าเบิ่งดีๆกับว่าพันครับละ รุดไปเบิดนี่ครับดับที่เลขสี่ เลขสี่ก็มา อ่าทางด้าน เลขวิ่ง อ่า วิ่งบนนะครับเนาะ วิ่งบน ก็ สูตรที่ได้เลขแปดนี่ครับมานะครับเนาะครับ สูตรที่ได้เลขแปดนี่มา ก็คือ สูตรนี้นะครับเนาะวิ่งบนตัวเดียวครับ สูตรนี้ มาครับสูตรนี้มาครับเนาะ อ่าสองสูตรนี้หลุด นะครับสองสูตรนี้หลุดนะครับเนาะวิ่งบน ตัวเดียวอ่า สูตรนี้ผ่านนะครับที่ได้เลขแปด นะครับเนาะ มาที่ตำแหน่งหลักสิบเลยนะครับ แต่ของเรา หลักสิบ นะครับเขาก็ ผมคาดว่าเขาจะมาที่หลักหน่วยครับเนาะเพราะว่าหลักสิบเขาดับแต่ดับเอาไม่อยู่นะครับเนาะ อ่าแปดหลักหน่วย ก็ อ่ามาที่หลักสิบครับเนาะเนี่ยให้หลักหน่วยเขามาหลักสิบครับ อ่าเขาดับที่หลักสิบ แต่ดับเอาไม่อยู่นะครับเนาะ อ่าขอไป เอฟ ซี หลายๆนะครับเนาะ อ่าเลข วิ่งบนล่างนะครับเนาะครับเลขวิ่งบนล่าง จะมาที่เลขเก้านะครับเนาะ เก้ามาที่ล่างมาเก้าศูนย์นะครับเนาะนี่ครับ สูตรนี้มานี่ครับสูตรที่ได้เลขเก้านะครับเนาะ มาที่ล่างนี่ครับก็ผ่านสูตรนี้ วิ่งบนล่าง ครับ อ่าถูกนะครับเนาะอ่าวิ่งบนสูตรแถมนี่ก็บ่มานี่ครับ หลุด อ่านี่ครับหลุดหมดเลยนะครับเนาะอ่าผ่านสูตรเดียวนี่ครับผ่านสูตรเดียว อ่า ผ่านสูตรเดียววิ่งบนล่างผ่านสูตรเดียวงวดนี้นะครับ อ่าสำหรับ เลข ล่างนะครับเนาะเลขล่างอ่าเรามาดูเลขล่างกัน ชุดสรุปล่าง ชุดสรุปล่างนะครับตัวชนมานะครับเนาะ อ่าตัวที่ชน เลขที่ออกก็ เก้าศูนย์ครับเนาะครับเบิ่งมาอีกครั้งหนึ่งเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ล่าง อ่างวดนี้ หลักสิบเฮาว่ามีเลขเก้าเลยนะครับละนี่ครับ อ่าเก้ากับศูนย์มาอยู่หลักหน่วยเบิดนี่ครับเก้ากับศูนย์มาอยู่หลักหน่วยเบิด มานํกันเลยหลักหน่วยครับละนี่ครับชนที่ได้เจ็ดเก้าศูนย์นี่ครับ หลักหน่วยมาด้วยกันครับละหลักหน่วยมาด้วยกัน แต่ว่าหลักหน่วยมาอยู่นี่ครับอ่าหลักหน่วยมานะครับละ แต่เลขเก้าหลักสิบบ่มีเลยนะครับละ เลขพี่น้องมาด้วยกันนี่ครับมาเลขพี่น้อง แต่หลักหน่วยเข้าเต็มๆแล้วละ อ่านี่ครับถ้าเสียเบิ่ง อ่าเพราะว่าเลขออกเก้าศูนย์นี่ครับ เลขเก้ามาทั้งสามสูตรเลยนะครับละนี่ครับ นี่ครับมาเต็มๆเลย อ่าหลักหน่วยนะครับละ หลักหน่วยมาที่เลขศูนย์ อ่า แต่ว่าหลักสิบไม่มีเลขเก้านะครับเนาะ เลขเก้าไปอยู่หลักหน่วยด้วยกันกับเลขศูนย์นะครับมาด้วยกันนะครับเนาะ อ่าทางด้านเลขแต้มก็ถือว่าโคตรแม่นเลยนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ ชนที่สามสูตรที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับ แม่นจริงๆนะครับ แต่น่าเสียดาย อ่าเลขเราไม่มีเก้าศูนย์เลยนะครับไม่มีเก้าศูนย์เลยแต้มเก้าเข้าที่ สูตรอ่าเข้าที่คู่เดียวก็คือสองเจ็ดนะครับเนาะ อ่าแต้มเก้ามีอยู่คู่เดียวคือสองเจ็ดนอกนั้นก็จะเป็นแต้มอื่นนะครับเนาะ อ่าไม่มาเลยนะครับเนาะนี่ครับ น่าเสียดายงวดที่แล้วก็ไม่มาแต่แต้มเดินดีนะครับเนาะแต้มเดินดีอยู่ อ่า เดี๋ยวงวดนี้เราค่อยตามกันใหม่เด็กแต้มก็ถือว่าแม่นมากชน อ่าแต้มเก้าที่สามศูนย์เลยครับ มาเต็มๆเลยแต้มเก้านะครับเนาะ อ่าแล้วเราก็ตามกันใหม่ในงวด อ่า ประจำวันที่สิบหก เมษายนนะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ ทางด้าน เลขเด่น ล่างก็ถือว่า อ่า มาหลายสูตรอยู่ นะครับ ที่มีเลขเก้านะครับเนาะมี แล้วก็มีเลขศูนย์อ่ะเลข มาที่เก้าศูนย์ อ่านี่ครับเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรใหม่ก็ เดินทางมาครับ ชนที่เลขเก้านะครับเนาะครับ เลขเก้าเลยครับ ผมก็ให้อ่าติด เจ็ดกับเก้านะครับเนาะเพราะว่า สูตรดับสูตรดับล่างถือว่าแม่นมากนะครับหัวนี้ เอาอยู่วัดทุกสูตรเลยครับเนาะครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับ ดับล่าง เอาอยู่หมดทุกสูตรเลยนะครับสูตรดับขาด ดับขาดไม่มีเลขเก้าแล้วก็ไม่มีเลขศูนย์ครับเนาะ อ่าผ่านหมดทุกทั้งสามสูตร อ่าแล้วก็ดับหลักสิบไม่ไม่มีเลขเก้าเลยครับเพราะว่า หลักสิบคือเลขเก้าครับเนาะไม่มีเลขเก้าเลยแล้วก็ ดับหลักหน่วยไม่มีเลขศูนย์ครับ อ่า ก็ถือว่าเอาอยู่หมดทุกสูตรเลยทั้งเก้าสูตรเลยครับเนาะ อ่าเอาอยู่เลย ดับแม่นกว่าเอ่อดับบนครับเนาะสำหรับดับล่างอ่า ก็สิมีอยู่ ประมาณนี้ครับนะ เอฟ ซี อ่า ขอให้ เอฟ ซี อ่า มาติดตามพอหน่อยตัวครับเนาะขอ อ่ากดทอขอโทษขออภัย เอฟ ซี ครับเนาะที่ทำบ่สำเร็จในงวดนี้ครับเนาะหวังว่า เอฟ ซี ก็ คงสิติดตามพอหน่อยคือเก่าครับเนาะอ่าสำหรับงวดหน้าก็สิพยายามต่อไปครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ